มา channel ทัตพร สีหาบัวกันแล้ว เย่ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวพัสดุมาริโมที่พี่เราจับมาได้ ดีใจมากเลย คือเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วพี่เรามันก็แก่ไปแล้ว พูดมันขอโทษนะคะ คือ เออเป็นพัสดุมาริโมเป็นกระเป๋า กระเป๋าของลิคสิทธิ์ลิขสิทธิ์พูดไม่ถูก หอมด้วย นี่นะคะเป็นกระเป๋าเท่านี้เลยของลิขสิทธิ์ ไม่รู้เป็นของลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ คือจับได้นะ นะเป็นข้างใน แบบนี้ แล้วก็เป็น มาริโมไซส์ L น่ารักมาก มาเปิดดูกันเลย เปิดดูกันเลยอ่ะเปิดยาก เปิดตรงไหนอ๋อ ขออนุญาตเปิด โอเค แล้วก็ให้พี่เปิดให้ นี่น่ารักมากเลย ตัวเหมือนสาหร่ายมากเลยอะกลิ่นเหมือนสาหร่าย แล้วก็นุ่มมาก แล้วก็เป็นไซส์ L ใหญ่มากเลย แล้วก็ ขนนุ่มๆ ของแท้ ไซส์ L ใหญ่มาก นะ โอเคก็ ไม่ได้มีรีวิวอะไรมากค่ะ ก็แค่จะมารีวิวสองอันนี้ ถ้าคนที่จับได้แล้วมาดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย